กราบนมัสการพระอาจารย์ หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโร ดิฉันนางสาวสุนิสา ราชรักษา นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปวช ปีที่สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้จะมาพูดเรื่องโครงการคุณวิเศษของการทำสมาธิ ดิฉันเป็นเด็กต่างจังหวัด เติบโตมากับครอบครัวที่อบอุ่น มีฐานะปานกลาง การศึกษาก็เรียนตามโรงเรียนในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากชุมชน เวลาว่างของดิฉันจะช่วยเหลือคุณพ่อ คุณแม่ ทำสวน ทำนา เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เที่ยว ไม่ได้เหมือนคนอื่นที่มีฐานะในหมู่บ้าน แต่เราก็ไม่ท้อแท้ในโชคชะตาค่ะ อยู่แบบพอเพียงตามที่คุณพ่อคุณแม่ท่านพร่ำสอน ให้ประหยัด ให้ตั้งใจเรียน จะได้ไม่ลำบาก และคุณพ่อคุณแม่ของดิฉัน ก็จะพาดิฉันเข้าวัดทำบุญตามประเพณีต่างๆ มีอยู่วันหนึ่งที่วิทยาลัยของดิฉัน ได้นำหลักสูตรสมาธิ ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโร เป็นหลักสูตรที่เรียนเข้าใจง่าย เรียนแล้วนำไปปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ทั้งการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ ช่วงแรกๆของการปฏิบัติ ช่างเป็นช่วงที่ทำให้ดิฉันเกิดความเหนื่อยล้า ความเบื่อหน่าย ถามตัวเองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เรานั้นได้ปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เป็นแล้ว รู้แล้ว ก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย จนผ่านไปราวสามเดือนเห็นจะได้ ด้วยความที่ดิฉัน เริ่มเป็นสาว เริ่มอยากมีความรัก เพิ่งมีแฟนเป็นครั้งแรกก็อายุประมาณ สิบห้า ปี มันเป็นช่วงที่วัยรุ่นมีแฟนแข่งกันเพื่อจะได้อวดเพื่อนๆ แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องหรอกค่ะ มีความสุข หวาน ชีวิตดูดี ร่าเริง สนุกสนานเป็นส่วนใหญ่ แต่พอคบไปเรื่อยๆ เริ่มมีปัญหา ทะเลาะกันบ้าง เริ่มหนักเข้าทุกที จนในที่สุด ดิฉันต้องเจ็บปวดเพราะถูกทิ้ง มันทรมานมาก เริ่มเกิดความคิดชั่ววูบ อยากเอามีดกรีดแขน อยากทำร้ายตัวเอง เพราะอะไร ทำไม ดิฉันรับไม่ได้ ซึมเศร้า ไม่พบปะผู้คน เรื่องเรียนไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่ได้สนใจเลย แต่ด้วยคนคนหนึ่งนั้น คือคุณครูที่วิทยาลัยท่านพอจะรู้ข่าว ท่านมาพูด ปลอบใจ มาเป็นกำลังใจ คุย และท่านยังบอกว่า คนเรานั้นจะดำเนินชีวิตอยู่ได้ ต้องมีสติ มีสมาธิ ท่านบอกหนูว่า หลักสูตรสมาธิที่เราได้รับการอบรมไปนั้น เราลองกลับไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับตนเองดูบ้างไหม แล้วเราจะหาคำตอบเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ได้ ดิฉันเองจึงหันมาพึ่งพระพุทธศาสนา พึ่งสมาธิ พึ่งการเดินจงกรม เพื่อแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรในครั้งนี้ ดิฉันเริ่มกลับมานั่งสมาธิ ทำตัวเองให้นิ่ง ดึงสติกลับมา ทำอยู่อย่างนี้ประมาณสามอาทิตย์ทั้งก่อนนอนและตอนตื่นเพื่อไม่ให้ตนเองเครียด ผลการปฏิบัติที่ทำมามันเริ่มเห็นผล มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ และที่สำคัญ ดิฉันรู้สึกสงสารคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ท่านต้องเครียดตาม แต่ดิฉันก็เริ่มคิดได้ เริ่มปล่อยวาง เริ่มมองหาความเป็นจริงที่ทำให้เราอยู่ได้ และดำเนินชีวิตต่อไป ฉันจึงถือว่าสมาธิที่ทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเศร้าหมองในครั้งนี้ คือคุณวิเศษสมาธิโดยแท้ และดิฉันจะนำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตนเองได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง สุดท้ายนี้ ดิฉัน ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้ดิฉันเป็นดิฉันในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ